พี่เสียใจด้วยนะครับ พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าชีวิตทองต้องผ่านเรื่องเลวร้ายมาขนาดนี้
พิเศษสมัครสมาชิกใหม่วันนี้ รับทันที 30 point add ไลน์ @swissez
กำลังจะได้แต่งงานอยู่แล้ว ต้องมาถูกกล่าวหา ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอีกอะ
ทองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันค่ะ ว่าชีวิตทองมันจะบัดซบได้ขนาดนี้ ทองไม่รู้จะไปทางไหนแล้วค่ะ กลับไปอยู่กับเสีย ก็ผวาไม่หาย ถ้าไปอยู่ที่อื่น ก็ต้องหลบๆซ่อนๆหนีตำรวจ
ทองไม่ต้องกลัวนะครับ ทองมีพี่อยู่ทั้งคน พี่จะดูแลทองเองนะ
จริงนะคะ สารวัตรต้องช่วยทองด้วยนะคะทองไม่เหลือใครแล้วอะค่ะ
พี่จะไปตามหาว่าเจนาเนี่ย เขาแจ้งความไว้ที่ไหน พี่จะได้ไปดึงเรื่องออกให้แล้วเดี๋ยวทองอาจจะต้อง ทำบัตรประชาชนใหม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่หมดเลยนะครับ
ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เขาตามหาเจอครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ทองจะได้มีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีอดีตมาตามหลอกหลอน แล้วที่อยู่อะคะ ทองมาอยู่ที่ไหนดี สารวัตรให้ทองมาอยู่ด้วยได้ไหมคะ
ทอง อยู่กับพี่สีเหมือนเดิมดีแล้วครับ แล้วก็กลับไปทำงานกับเฮียบุญต่อ
ทำไมอะคะ ทองไม่อยากเจอเสียแล้วนะคะทองกลัว
ทองไม่ต้องกลัวนะครับ พี่เคลียร์กับเฮียแล้ว เฮียเขาไม่ได้มาติดใจอะไรเรื่องเราแล้ว
แต่ทองเกือบตายเพราะงานนี้เลยนะคะ ทองไม่อยากไปเสี่ยงแล้วอะทองไม่ทำแล้วไม่ได้หรอคะ
วันนี้มาทอง มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ พี่สัญญา ต่อไปอ่ะ พี่จะทำให้รัดกุมกว่านี้ พี่จะระวังให้ดีนะครับ ไม่ให้ทองเดือดร้อนอีกอ่ะ รับปากพี่สิครับทอง ถ้าทองช่วยพี่อ่ะ พี่ก็จะได้ช่วยทองนะ แล้วเราจะได้เจอกันบ่อยๆไง
ค่ะ ทองจะกลับไปอยู่กับเสีย ผู้ช่วยงานสารวัตรค่ะ
ดีมากครับคนเก่งของพี่
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใครจะเห็นว่าฝุ่นเป็นของที่